สวัสดีครับก็กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของเราเนาะ ก็เปิดเพลงให้ฟังเพลงสุดท้ายคือเพลงขอบใจจริงๆของพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์นะ เป็นเพลงที่หลายคนชอบอาจารย์ก็ชอบมากแล้วก็มันก็พูดถึงเรื่องที่อาจารย์พูดไปก่อนจบช่วงที่แล้วได้ว่า ชีวิตคู่เนี่ยมันไม่ง่ายครับมันไม่ง่ายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองพิจารณาดู คือมาถึงจุดนี้นะครับอาจารย์แต่งงานแล้วก็จริงแต่ก็อาจารย์เห็นหลายคนที่เขาไม่แต่งงานนะ แล้วก็เห็นหลายคนที่เขาแต่งงานนะ คือบางคนเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งผู้หญิงเดี๋ยวนี้ที่อาจารย์รู้จักนะครับ หลายคนแบบหน้าตาสวยสวยงามเลยนะครับการงานดีทุกอย่างดีหมดเลยแต่เขาเลือกที่ไม่แต่งงาน ตอนแรกอาจารย์ก็ไม่เข้าใจนะ แต่พอมาถึงจุดนี้ก็เข้าใจเหมือนกันว่าบางทีเขาอาจจะคิดถูกก็ได้ นะครับ ซึ่ง ภรรยาอาจารย์ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันเขาก็อยู่กับเพื่อนเขาเนี่ยในกลุ่มเนี่ยแหละก็กะว่าจะไม่แต่งงานนะ แต่บังเอิญ <laughs> แต่งงานกับอาจารย์นะครับแล้วก็ ผ่านชีวิตกันไปได้ ก็ยาวนานพอสมควรแล้วนะครับผ่านอะไรต่างๆนานามามากมาย นะก็ไม่เสียใจก็ดีใจเลยแหละ แต่ก็คิดว่าผู้หญิงเนี่ยถ้าไม่แต่งงานก็ดีเหมือนกันแหละผู้ชายถ้าไม่แต่งงานได้ก็ดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวนี้มันไม่เหงาแล้วล่ะนะครับก็ลองดูเพราะว่าชีวิตคู่หลายๆคน ที่เห็นมานะครับเพื่อนอาจารย์เหมือนกัน อาจารย์จบโรงเรียนชายล้วน ก็จะมีเพื่อนผู้ชายเยอะนะแล้วก็เพื่อนผู้ชายอาจารย์ หลายๆคนเหมือนกันที่แบบว่าก็ สุดท้ายก็ต้องจบชีวิตคู่เนาะ เขาก็มีความทุกข์มากเลยขนาดเป็นผู้ชาย นะครับก็ไม่ต้องนึกถึงผู้หญิงเลยผู้หญิงก็คงจะทุกข์กว่าอีก เพราะผู้หญิงมีความผูกพันมากกว่าใช่ไหมแต่ว่าผู้ชายก็ทุกข์มากเลย แล้วก็เกิดขึ้นได้เยอะด้วยได้บ่อยด้วยก็เลย บางทีนะถ้าเราไม่แต่งงานเลยมันก็ไม่ต้องมีแบบต้องเลิกลากันนะ ก็ลองคิดดูนะ นะครับเดี๋ยวนี้ไม่เหงาแล้วล่ะอยู่กับเพื่อนได้สบายมาก เอาละ มีคำถามจะถามอาจารย์ไหมถึงงานที่เรา พูดกัน งานนี้ก็คือทำของตัวเอง เกณฑ์โชคดีของตัวเองในปีนี้ ซึ่งคงไม่เต็มปีหรอกเพราะมันเกิดคนแต่ละคนต่างๆไปใช่ไหมกับปีหน้าเตรียมไว้สัก2ปี หาช่วงเกณฑ์โชคดีก็คือดาวทักษาสีจรมากุมลัคนาหรือทำมุมสำคัญต่างๆกับลัคนา ในระยะวังกะ3องศา ทำช่วงเวลานั้นแล้วก็วางไว้ใน Timeline เอาไว้ วางไว้เป็น Timeline ไว้ในชีวิตตั้งแต่ปัจจุบันไปเสร็จแล้วก็ลองคิดซิว่าจากทักษะติดตัว และทักษะต่อเติมที่เราทำมาคิดซิว่าเอ้เราอยากจะทำอะไร ก็ลองวางเป้าหมายเป็นแผนงานแล้วก็เขียนลงไปในช่วงเวลาต่างๆเหล่านั้นลองดู นะครับอันนี้ก็จะเป็น ข้อสอบปลายภาคเรียนของเราคือ Timeline ชีวิตของตัวเอง นะอีก2สัปดาห์ส่งออนไลน์เหมือนเดิมนะครับส่งใน Google Classroom เหมือนเดิม ทุกคนพอจะเข้าใจใช่ไหม มีคำถามไหมครับ คราวนี้มุมสัมพันธ์น่ะ อาจารย์ นึกว่าแชร์แล้วปรากฏลืมแชร์ไปแชร์ใน อันอื่นเดี๋ยวจะแชร์ให้ใหม่นะครับแต่ตอนนี้คือส่งให้ในไลน์แล้ว เดี๋ยวไปแชร์ให้ใน Classroom อีกทีหนึ่ง นี่คือมุมสัมพันธ์ ของดาว อันนี้เป็นมุมสัมพันธ์ที่เกิดจากความรู้ทางโหราศาสตร์ไทย บวกความรู้ทางโหราศาสตร์สากล บวกความรู้ทางโหราศาสตร์ยูเรเนียน แต่ผู้ที่ทำเนี่ยเป็นนักโหราศาสตร์ไทยเป็นโหราจารย์ ของไทยเราสรุปแล้วมีมุมหลักกับมุมรอง แล้วก็สรุปมาแล้วเนี่ยคือมุมเนี่ยเขาจะเขียนว่าบางมุมให้ทั้งคุณให้ทั้งโทษ บางมุมให้โทษ ก็เขียนด้วยสีแดง เราสามารถเอาตรงนี้ไปประยุกต์ใช้กับดาวทักษะต่างๆได้กับลัคนาได้ แต่อย่าลืมว่าทักษะเป็นเรื่องทั่วไปไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ๆเป็นเรื่องเล็กๆแต่เรื่องเล็กๆนี่แหละเกิดขึ้นในชีวิตทั่วๆไป จึงเป็นเรื่องสำคัญที่เราควรจะรู้ไว้ทำได้กับดาวทุกทักษะเลยแต่อาจารย์ขอเน้นที่ดาวทักษาจรเป็นสี ก่อน เพราะมันเป็นเกณฑ์หลักในตำรา ในคัมภีร์โหราศาสตร์นะครับก็คือดาวทักษีจรกุมลักษณ์ แต่ขณะเดียวกันเราสามารถใช้มุมอื่นก็ได้ถือว่าเป็นมุมให้คุณหมดสำหรับดาวทักษะสีจร ก็ลองไปทำดู นะครับแต่ในโปรแกรมเนี่ยเขามีให้แค่บางมุม เราต้องใช้โปรแกรมโหราศาสตร์แบบที่เขาเป็นโหรจริงๆอ่ะ เราถึงจะสามารถหามุมต่างๆเหล่านี้ได้หมดนะครับแต่อาจารย์ไม่แนะนำให้เราไปเสียตังค์นั้นหรอก เราใช้ของฟรีเว็บ My Web ใน My โหราแค่นี้ก็พอแล้ว แต่ในการพยากรณ์จริงๆของ โหคือหมอดูกับโหรเนี่ยก็คือแบบเดียวกันคือทำนายดวงชะตาหมอดูเนี่ยท่านจะทำนายได้แต่ท่านจะวางกรอบเวลาแบบเล็กๆไม่ได้ ท่านจะวางกรอบเวลาได้ใหญ่ นะครับสำหรับอาจารย์จึงคิดว่ามันโอกาสที่เราจะทำสำเร็จในช่วงเวลากว้างๆอ่ะ มันโอกาสมันน้อยเพราะว่าถ้าสมมติเราจะระมัดระวังเรื่องไม่ดีเราต้องระมัดระวังนานบางทีเรา ก็ละเลยมัน หรือเราอยากจะให้มันมีบางอย่างเกิดขึ้นแต่เราต้องรอนานบางทีเราก็ละเลยมัน จนผลมันไม่เกิดจริง แต่แบบโหรเนี่ยก็คือเหมือนหมอดูเลยแต่เขาจะสามารถวางกรอบเวลาก็คือมุมดาวแล้วก็ค่าวังกะที่เราเรียนกับวันนี้แหละ ว่ามันเกิดมันจะเกิดขึ้นแบบดีหรือแบบไม่ดีเนี่ยในช่วงเวลาประมาณเท่าไหร่ เราจะได้ลงมือป้องกันระมัดระวังในช่วงนั้นหรือลงมือปฏิบัติในช่วงนั้นให้เกิดผลได้ ขณะเดียวกันเมื่อช่วงเวลามันแคบแล้วเนี่ย เราจะได้สำรวจด้วยว่าคำทำนายที่เราให้ไว้น่ะมันถูกหรือไม่ถูก ถ้ามันเกิดขึ้นจริงก็แสดงว่าถูก ถ้ามันไม่เกิดขึ้นจริงก็แสดงว่าผิด และโหรเนี่ย จะมีถูกและผิดปนไป โหรก็คือกรอบเวลาแคบๆแล้วให้คำทำนายแล้วเกิดในกรอบเวลานั้นหรือเปล่า จะมีปนกันระหว่างถูกกับไม่ถูกแต่ถูก จะมากกว่า 70% แต่โหรถึงแม้เป็นโหรแล้วก็จะไม่ถูก 100% พวกเราต้องเข้าใจด้วยนะครับ เนี่ย คือสิ่งเราใช้ประโยชน์เวลาเราไปดูดวงมาเราไปดูดวงเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาก่อนว่าท่านที่เราไปดูเนี่ยท่านเป็นแบบหมอดูหรือเป็นโหรใช่ไหม บางท่านท่านไม่บอกตัวเองหรอกแต่เราก็จะสามารถรู้ได้ขณะเดียวกันท่านทำนายไปแล้วเนี่ยเราอย่าหวังว่าท่านจะทำนายถูก 100% นะครับย่อว่าใช้พลังจิตถ้าพลังจิตถูก 100% ได้หรือผิด 100% ได้แต่ถ้าเป็นโหราศาสตร์มันจะเป็นแบบนี้ บอกเวลาแล้วบอกเรื่องราวแล้วโอกาสเกิดเนี่ยมันจะ 70% ขึ้นไป แต่มันก็ไม่ 100% อยู่ดีนะครับ เนี่ยแหละ ต่อมาอาจารย์ก็จะ stop share ตัวนี้ก่อนนะ stop share ตัวนี้ก่อน แล้วก็จะมี อีกเกณฑ์หนึ่งก็คือมุมดาวอันนี้มุมดาวเนี่ยจะช่วยเราเยอะ การโคจรของดาว ช่วยยังไง ในการปรับของเราอ่ะ เราปรับ โดยใช้วันเดือนและปีถูกป่ะ กับดาวต่างๆตั้งแต่ดาว1ถึงดาว8ถูกป่ะแต่อาจารย์ลืมพูดไปนิดนึง ดาว1ถึงดาว7เวลามันโคจรเนี่ยเขาจะโคจรในทิศทวนเข็มนาฬิกา แต่ดาว8ดาว9เนี่ยเขาจะโคจรเมื่อเวลาเดินไปข้างหน้าเนี่ยเขาจะโคจรทวนเข็มนาฬิกา2ดวงดาว8คือดาวราหูก็คือจุดโหนด จุดตัดระหว่างทางโคจรของดวงจันทร์กับเส้น รอบโลกจุดตัดระหว่างเส้นทางการโคจรของดวงจันทร์รอบโลกกับเส้นทางการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ โหนดขึ้นที่ตัดขึ้นเนี่ยเรียกว่าราหู ราหูนะครับซึ่งราหูไทยก็เป็นอย่างนี้ด้วยราหูฮินดูก็เป็นอย่างนี้ด้วยส่วนเกตฮินดู จะเป็นจุดตัดอีกจุดหนึ่งคือเป็นจุดตัดขาลง ของเส้นทางการโคจร ของดวงจันทร์รอบโลกและเส้นทางการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์จุดตัดขาลงเรียกว่าดาวเกตอยู่ตรงกันข้าม180องศา แต่นั่นคือโหนั่นคือเกตฮินดู แต่ดาวเกตไทยคือดาวเก้าไม่ใช่ดาวเกตไทยเนี่ย มีขึ้นมาเฉพาะโหราศาสตร์สยามเท่านั้น ในสมัยรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่4ท่านทรงเป็นทั้งบิดา วิทยาศาสตร์เพราะเสด็จไปทอดพระเนตรสุริยุปราคาทรงคำนวณทรงทำนายและเสร็จทอดพระเนตรจนท่านสวรรคตหลังจากนั้นอีกประมาณเดือนหนึ่งเพราะติดไข้ป่า นะนั่นคืองานทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับดาราศาสตร์ คำนวณการเกิดสุริยุปราคาได้สังเกตได้ นะแต่ขณะเดียวกันท่านก็เป็น บิดาทางโหราศาสตร์ไทยด้วยท่านเป็น หัวหน้าคณะที่ประชุมเอานักโหรยุคนั้นมา แล้วก็ท่านสรรสร้างเอาดาวเก้าคือดาวเกตไทยขึ้นมานะครับ ดาวเกตไทยเนี่ยตามบันทึกเนี่ยผู้คิดค้น ก็คือ โอ้ยอาจารย์ขออภัยจะจำชื่อท่านไม่ได้แต่ท่านคือนอกจากว่าท่านเป็นโหรเพราะว่าท่านน่ะเป็นลูกชายของพระยาโหราธิบดีในสมัยรัชกาลที่1และท่านก็มาเป็นโหรต่อโหรหลวงต่อแต่ท่านทำงานเป็นจิตรกรรม ท่านคือผู้ที่วาดจิตรกรรมฝาผนัง หนึ่งในวัดพระแก้ว นะ ท่านวาดจิตรกรรมรูปแบบใหม่ก็คือเอาจิตรกรรมแบบรัตนโกสินทร์เข้าไปใส่ ในจิตรกรรมวัดพระแก้วจนเลื่องชื่อ เรียกว่าเป็น โหทำไมอาจารย์ลืมท่านได้เนาะ อุ้ยขออภัยลืมท่าน แต่ท่านอ่ะเป็นผู้วาดจิตรกรรมฝาผนังพระแก้วแล้วก็เอาศิลปะรัตนโกสินทร์เข้าไปใส่ จนไปที่เลื่องลือเลยปัจจุบันคนก็ยังเข้าไปดู จิตรกรรมวัดฝาผนังวัดพระแก้วตรงนั้นอยู่ ขณะเดียวกันท่านก็เก่งทางโหราศาสตร์ด้วยและท่านก็เป็นคนที่ค้นพบดาวมฤตยูไทยคือดาวศูนย์ แล้วก็ให้สูตรคำนวณมาคร่าวๆด้วยซึ่งต่อมาในยุคนั้นน่ะมันไปตรงกับการค้นพบดาว ยูเรนัสซึ่งดาวมฤตยูนี่ก็คือดาวยูเรนัสนะครับท่านน่ะรู้นั่นเลยขณะเดียวกันท่านก็เป็นคนรังสรรค์ดาวเกตไทยขึ้นมาด้วย ซึ่งดาวเกตไทยกับดาวแปดราหูเนี่ยจะโคจรในทิศตามเข็มนาฬิกาเมื่อวันเดือนข้างหน้าดาวจะโคจรตามเข็มนาฬิกาไปและดาวเกตไทยเนี่ยจะมีคาบ เร็วกว่าดาวราหูเนี่ย10 เท่า ปัจจุบันคนยังไม่เข้าใจชัดเจนว่า ดาวเกตไทยคืออะไรแต่จากตำราที่อาจารย์ไปค้นคว้าเป็นหนังสือสมุดไทยดำนะอาจารย์ไปค้นที่หอสมุดแห่งชาติแล้วก็ถ่ายรูปมาแล้ว อาจารย์คิดว่าเกตไทย นะครับ ช่วยในการทำนาย อุปราคาเช่นจันทรุปราคาแล้วก็สุริยุปราคา ในการทำงานแบบโหราศาสตร์ไทย เดี๋ยววันหลังอาจารย์จะรูปให้ดูนะอาจารย์ไปถ่ายรูปมาแล้ว เพราะว่าหนังสือสมุดไทยดำที่เขียนด้วยชอล์กที่เป็นไซยาไนด์อ่ะมันมีอยู่เยอะมาก นะครับเก็บไว้ที่หอสมุดแห่งชาติปรากฏว่าเขาก็เอามาซ่อมแซมเสร็จเนี่ยก็ยังไม่มีทุนที่จะไปถ่ายภาพ ถ้าเกิดว่าเราสนใจอะไรเราก็ไปขอเขาถ่ายภาพแล้วก็ภาพที่เขาถ่ายเนี่ยเขาใช้สำเนามาเป็นภาพเราแล้วเขาจะเอาสำเนานั้นเก็บเขาไว้ในคลังด้วยเนื่องจากมันเยอะมาก ทุนมันไม่พออาจารย์ก็เลยไปขอเขาถ่ายภาพมาแพงนะ ถ่ายรูปหน้าหนึ่งไม่รู้กี่ร้อย นะครับถ่ายมาแล้วก็ไอ้รูปที่เขาถ่ายไว้เนี่ยก็สามารถเก็บไว้เป็นอนุรักษ์ไว้ด้วยเพราะหนังสือสมุดไทยดำเนี่ยมันมีเยอะแล้วก็อาจารย์เจอหนังสือสมุดไทยดำที่พูดถึงการคำนวณ เกี่ยวกับอุปราคาเนี่ยโดยอาศัยดาวเกตไทยด้วย มีหลายปีมากเลยนะครับแต่เขาไม่มีคำอธิบายเยอะเดี๋ยววันหลังจะโชว์ให้ดู แต่คราวนี้คือ ในการคำนวณเนี่ยสมมุติว่าเรามีดาวทักษาสีสมมติกรณีแรกของดาว ของนางสาวโตเลมี่เนี่ยดาวทักษีเป็นดาวพุธเห็นไหม ดาวพุธคือดาวสี่ใช่ไหม โคจรราศีแล้วประมาณ1เดือน เห็นไหม เพราะฉะนั้น12ราศีก็คือประมาณ12เดือนคือเกือบ1ปี ถ้าสมมุติว่าเราจินตนาการได้ว่าดาวสี่เนี่ยโคจรในทิศทวนเข็ม และจากราศีที่อยู่ตอนนี้ ถ้าเราต้องการหาเวลาที่ช่วงดาวสี่โคจรไปข้างหน้าแต่ที่ตั้งเข็มนาฬิกาอีก2ราศีนั่นแปลว่าเราต้องปรับไปอีกประมาณ2เดือนถูกป่ะ ทำให้การปรับของเราเนี่ยเราไม่ต้องปรับย่อยปรับวันย่อยทีละวันทีละวันทีละวันไล่ไป ถ้าเราดูดาวสี่เราไปปรับเป็นเดือนได้เลยถ้ามันเปลี่ยนราศีเพราะราศีนึงมันมา1เดือนถูกป่ะ แต่สมมติว่าดาวทักษาสีเราเป็นดาวอังคารคือดาว3 1ราศี2เดือนสมมติตอนนี้ดาวอังคารอยู่ที่ราศีนี้ แล้วเราจินตนาการแล้วว่าอ๋อถ้าเราต้องการให้ดาวอังคารเนี่ยไปทำมุมสำคัญ นะดาวอังคารของเราตอนนี้เป็นดาวสีจรของเรา ถ้าผ่านไปอีก2ราศีจะไปทำมุมสำคัญกับลัคนาเรา เราก็ปรับ ไปอีก4เดือนเพราะดาวอังคารสถิตอยู่แต่ราศีประมาณ2เดือนเราต้องการไปข้างหน้า2ราศีก็ปรับไปอีก4เดือนถูกป่ะ มันทำให้การปรับตารางมุมเราเนี่ยปรับง่ายขึ้นเข้าใจไหม ต่อมาดาวเสาร์ ราศีละ2ปีครึ่งเห็นไหม ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวโทษทุกข์ที่จริงๆแสดงถึงความรับผิดชอบ เป็นถึงภาระหนักถึงความรับผิดชอบดาวเสาร์เนี่ยคนกลัวเพราะว่ามันจะมีเรื่องหนัก แต่ถ้าใครไม่กลัวงานหนักดาวเสาร์เนี่ยหลังจากผ่านการรับผิดชอบผ่านการต่อสู้ฝ่าฟันของตัวเราเองมาแล้วเนี่ย ผ่านการอดทนมาแล้วเนี่ย เวลาดาวศุกร์ให้คุณเนี่ยจะให้คุณอย่างถาวรไปทั้งตลอดชีวิตเลย ดาวศุกร์จึงเป็นข้อดีสำหรับคนที่มีความอดทนและมีความพยายาม นะครับมีความ มั่นคงในตัวเองแล้วก็อยู่กับตัวเองแล้วก็สู้มัน อาจารย์อ่ะ เคยผ่านเรื่องของดาวเสาร์เนี่ยมาหลายทีแล้วอาจารย์ถึงมั่นใจว่า ถ้าเราอดทนนิ่งและทำมันได้พออุปสรรคที่เข้ามาเนี่ย เมื่อมันผ่านไปแล้วเนี่ยมันจะสร้าง สิ่งดีๆให้กับชีวิตอย่างถาวรไปทั้งตลอดชีวิตได้เลยเพราะฉะนั้นดาวเสาร์จึงไม่เป็นเรื่องน่ากลัวเลย นะเป็นเรื่องที่เราต้องรับผิดชอบต่างหาก แต่มันอยู่หนึ่งราศีเนี่ย2 ปีครึ่งถ้าสมมติว่าตอนนี้ดาวเสาร์อยู่ที่ราศีหนึ่ง แล้วเราบอกว่าเฮ้ยเราต้องการให้มันไปอีก2ราศีเพื่อจะให้ไปกุมกับลัคนานั่นแปลว่า ผ่านไปอีก2 ปีครึ่ง1ราศีอีก5 ปีถึงจะไป2ราศีใช่ป่ะ5 ปีนั้นน่ะดาวทักษาสีไม่เปลี่ยนไปไม่ใช่ดาวเสาร์แล้วนะ เก็ตป่ะ ทักษาจรจะอยู่แค่ปีเดียวแต่ดาวเสาร์อยู่1ราศีเนี่ย2 ปีครึ่ง ผ่านไป2ราศี เราจินตนาการว่าผ่านไป2ราศีเนี่ยดาวเสาร์จะมากุมลัคนาพอดีแต่บังเอิญมันผ่านไปตั้ง5 ปีเลยประมาณ5 ปีเนี่ยทักษะมันเปลี่ยนไปแล้วนะ ก็ใช้ไม่ได้แล้วใช่ป่ะ เพราะทักษะเนี่ยมันทักษะจรเนี่ยใช้ได้ปีเดียวเห็นไหมแต่ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะช่วยประมาณเวลาของเราได้ แล้วก็ในช่วงของเกณฑ์โชคใหญ่เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับดาวใหญ่ๆพวกนี้ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยเยอะดาวพฤหัสบดีนี่คือ1ปี ถ้าย้ายราศี1ปีนั่นแปลว่ามีโอกาสสูงที่พอย้ายราศีไปแล้ว ทักษะจะเปลี่ยนไปแล้วอย่างเงี้ย เห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเราจะใช้ดูได้นี่นะ นี่นะ เอาไปดูคร่าวๆ เวลาปรับเราจะไม่ต้องปรับรายวันไงเราอาจจะต้องปรับรายเดือนหรือปรับรายปี นะครับลองไปลองใช้ดู สุดท้ายก็คือเกณฑ์โชคใหญ่เป็นคำกรแต่ว่าเราจะไม่เรียนเป็นคำกรวันนี้นะเราจะให้ดูเฉยๆ เราจะเรียนตั้งแต่คราวหน้าไป2คราวหน้าคือสัปดาห์ที่3นับจากนี้ไปเราจะหยุด2สัปดาห์ เห็นไหมครับ นี่คือเกณฑ์โชคใหญ่เป็นคำกร ทั้งหมดเลยแต่เนี่ยมันจะมีทั้งหมด5เกณฑ์ ในดาวแต่ละอันน่ะจะมี3คู่ ของดาวในดวงกำเนิดทำมุมสัมพันธ์กับดาวจร แต่เราจะมาเรียนกันด้วยคำกรแบบนี้แล้วก็ด้วยตัวอย่างทีละตัวอย่าง5ตัวอย่าง เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องกลับไป ทำเหมือนกับกรณีการบ้านวันนี้ แต่เป็นความสัมพันธ์ของดาว3คู่5แบบในชีวิตเราเราต้องไปลองเอาเองอันนี้ต้องใช้เวลามาก แล้วก็หาเกณฑ์โชคใหญ่จะเกิดในช่วงไหนแล้วก็วางไว้ใน Timeline ชีวิตน่าจะเป็นระยะกลางหรือระยะไกล แล้วก็วางแผนมันว่าเรื่องใหญ่ๆของเราเนี่ยอะไรเราจะทำให้เกิดในช่วงเกณฑ์โชคดีนั้น และพอทำ Timeline ชีวิตได้ทั้งหมดนี้แล้ว เอา ผลการศึกษาทักษะติดตัวอย่างละเอียดของเราขึ้นมา สิ่งที่เราตั้งใจจะพัฒนาตัวเองเป็นทักษะต่อเติมขึ้นมา รวมแล้วก็จะเป็นข้อสอบปลายภาคเรา ประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ให้ทุกคนถาม อาจารย์ ตอนนี้เที่ยงแล้วให้ทุกคนถามอาจารย์ว่า ตัวเองไม่เข้าใจตรงไหนไหม ก็อาจจะต้องไปลองทำก่อนนะครับแล้วก็ในระหว่างที่ลองทำถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ส่งไลน์มาถามก็แล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะลงคลิปย้อนหลังให้แล้วก็ไปดู นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเราต้องทำตัวเราเอง ทำเพื่อตัวเราเองนะครับลองคิดทบทวนตัวเองดู ไอ้วิชานี้ก็จะเป็นแง่มุมหนึ่งที่จะ ช่วยให้เราได้ทำความรู้จักตัวเอง คิดทบทวนถึงตัวเองแล้วก็วางแผนชีวิตตัวเองดู นะครับก็หวังว่าทุกคนก็จะได้ประโยชน์จากวิชานี้ ขณะเดียวกันเมื่อเราคิดถึงเรื่องตัวเองมันก็อาจจะมีเรื่องต่างๆที่นอกเหนือจากความรู้ความเชื่อทางโหราศาสตร์ไทยด้วย เราก็ไปเรียนรู้ในวิชาอื่น และโดยรวมๆเนี่ยเราก็เอามารวมกันว่าเราจะสนใจอะไรทำอะไรให้เกิดขึ้นกับชีวิตเราเพราะชีวิตเราเนี่ยเป็นของเราแน่ๆเราเลือกทางใดทางหนึ่งก็ได้ เราจะเลือกทำอะไรก็ได้แต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องรับผิดชอบ ถึงผลที่มันจะเกิดขึ้นด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราวางแผนมันซะก่อนอาจารย์ว่ามันดี ถ้าเราปล่อยชีวิตไปโดยการไม่วางแผนเลยนะบางทีเวลาบางอย่างเกิดขึ้นแล้วเราอาจจะมาเสียใจภายหลังก็ได้ นะครับ มีคำถามอะไรจะถามอาจารย์ไหม ถ้าไม่มีแล้ว <laughs> อาจารย์จะขอจบการเรียนการสอนวันนี้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้างั้นก็ขอจบการเรียนการสอนวันนี้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับทุกคน เอาถามเลยครับณัฐมนถามเลยณัฐมนถามใช่ไหม
หนูกดผิดค่ะ
อ๋อกดผิดโอเค น่าจะกดผิดเป็นหัวใจนะ <laughs> โอเคครับเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับทุกคน